หลายคนมักเชื่อว่าน้องแมวนั้นจะรักเรามากที่สุด เพราะว่าเราเป็นคนให้อาหารหรือทำความสะอาดกระบะทรายทุกเช้า แต่คุณแน่ใจได้อย่างไรว่าจริงๆแล้วน้องแมวนั้นรักคุณ แมวนั้นจะชอบมนุษย์คนไหนเป็นพิเศษไหม หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแมวหลายๆตัวจะมีมนุษย์คนโปรดที่น้องชอบเป็นพิเศษ คุณคงคิดว่าเป็นคนที่ดูแลพวกเขาเป็นประจำใช่ไหม แต่จริงๆแล้วคนที่แมวของคุณมีความผูกพันมากที่สุด อาจไม่ใช่คนที่ดูแลแมวมากที่สุด บ่อยครั้งที่คนรักแมวมากที่สุด คือคนที่น้องแมวเกลียดขี้หน้ามากที่สุด ในบางครั้งดูเหมือนว่ายิ่งคุณพยายามรับความรักจากแมวมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งสนใจคุณน้อยลงเท่านั้น กลับกันคนที่ไม่รุกล้ำพื้นที่ของแมว คือคนที่อาจจะกลายเป็นคนโปรดที่สุด สัญญาณว่าคุณเป็นคนโปรดของแมว หากแมวของคุณมีท่าทางผ่อนคลายและหลับไปบนตัวคุณ นั่นเป็นการแสดงความไว้วางใจขั้นสูงสุด พฤติกรรมของแมวค่อนข้างซับซ้อนและมีความผูกพันกันในรูปแบบต่างๆ ดังนั้นจึงมีหลายวิธีที่แมวจะบอกให้คุณรู้ว่าคุณคือคนโปรดของพวกเขา หนึ่งในนั้นคือน้องแมวเลือกที่จะขดตัวบนตักของคุณ และถ้าพวกเขาผ่อนคลายอย่างเต็มที่และหลับไป นั่นคือการแสดงความไว้วางใจขั้นสูงสุด ในทำนองเดียวกันถ้าพวกเขาถูไถไปตามตัวคุณ และเอาหัวซุกไซคุณด้วยความรัก แสดงว่าคุณคือคนที่ใช่ของน้อง แมวส่วนใหญ่นั้นมักจะส่งเสียงเพอเมื่ออยู่ใกล้สมาชิกครอบครัวคนที่น้องรัก อีกวิธีที่คุณจะรู้ได้ก็คือ แมวเดินตามคุณไปทุกที่ เมื่อแมวยกให้คุณเป็นทาสคนโปรดแล้ว นั่นเป็นสัญญาณของความไว้วางใจสำหรับพวกเขาแล้วการอยู่ใกล้ หรือแม้แต่ติดต่อกับคนที่พวกเขาไว้ใจอย่างเต็มที่ หมายความว่าน้องแมวสามารถผ่อนคลายและสบายใจได้อย่างเต็มที่ เพราะพวกเขารู้สึกปลอดภัยจากอันตราย ท้ายที่สุดหากพวกเขาลดการป้องกันลง นั่นแปลว่าน้องแมวต้องการให้คุณปกป้องพวกเขา แต่การเป็นคนโปรดของแมวนั้นไม่ได้หมายถึงการนอนหลับได้อย่างปลอดภัยเท่านั้น แต่คุณยังเป็นคนที่พวกเขาเลือกให้เป็นเพื่อนเล่นอีกด้วย เทคนิคช่วยให้แมววางใจคุณมากขึ้น จะดีกว่ามากที่จะรอจนกว่าแมวของคุณจะแสดงสัญญาณ อย่างเช่น การร้องแง้วแง้วถูกับคุณ หรือทำเสียงเพอ หากคุณต้องการให้แมวเชื่อใจคุณมากขึ้น ลองอ่านภาษากายของแมว หากพวกเขาสะบัดหางหรือทำหูลู่ นั่นแปลว่าน้องแมวไม่ต้องการเข้าใกล้ หากคุณพุ่งตรงไปหาน้องแมว หรือคว้ามาก่อนในช่วงเวลาแบบนี้ คุณอาจจะถูกน้องแมวหมายหัวได้ ทางที่ดีควรที่จะรอจนกว่าน้องแมวจะแสดงสัญญาณว่าต้องการการโต้ตอบ โดยการร้องใส่คุณ ถูกับคุณ หรือส่งเสียงเพอ เมื่อคุณเฝ้าดูพฤติกรรมของแมว คุณยังสามารถรู้ได้ว่าแมวชอบทำอะไร เมื่อคุณรู้ว่าแมวของคุณชอบทำกิจกรรมอะไร หรือของเล่นอะไร คุณสามารถใช้ช่วงเวลาเหล่านี้เล่นกับพวกเขา นอกจากนี้คุณควรรู้ว่าน้องแมวไม่ชอบอะไร และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณเอง พยายามทำตัวให้สงบและเงียบขึ้นเมื่อแมวของคุณอยู่ใกล้ๆ และหลีกเลี่ยงการส่งเสียงดังกระทันหัน หรือการเคลื่อนไหวเสียงดัง ซึ่งอาจทำให้แมวตกใจได้ คุณยังสามารถใช้ตัวช่วยให้น้องแมวสบายใจได้ โดยใช้สเปรย์และ diffuser ซึ่งบางชนิดจะช่วยกระชับสายสัมพันธ์ของแมวกับคุณ อย่างเช่นผลิตภัณฑ์อย่าง Pet Remedy และ Feliway เป็นต้น สุดท้าย คุณควรสร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับแมวของคุณ หากแมวของคุณถอยมายังพื้นที่นี้ คุณควรให้น้องแมวอยู่ตามลำพัง โปรดจำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณเคารพการสื่อสารของแมว และเข้าใจภาษากายของแมวนั้น คุณกำลังแสดงให้พวกเขาเห็นว่า คุณเข้าใจพวกเขาและเชื่อถือได้ สุดท้ายเป็นเรื่องธรรมดาที่เมื่อเราแสดงความรักกับน้องแมว ก็ต้องการความรักจากน้องแมวเป็นการตอบแทน คุณอาจจะรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย หากคุณทำทุกอย่างเพื่อให้เจ้าเหมียวของคุณมีความสุข แต่พวกเขากลับไปแสดงความรักกับคนที่ไม่ได้ดูแลน้องเท่าเรา ถ้าหากคุณใช้เวลาในการสังเกตภาษากายของน้องแมว คุณจะสามารถพัฒนาสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นได้ และใครจะรู้ คุณอาจจะกลายเป็นคนโปรดคนใหม่ของน้องแมวก็ได้
チャンネル登録お願いね。